คือปกติปกติบูมจะไม่ชอบแบบว่า adventure ก้าวแรกของการ adventure ครับ สวัสดีครับ คือวันนี้เรามาทำศตาวินสายช่าง
อ่า
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนล้อหลัง buggy นะครับคันนี้ คือคือหลังจากคลิปคลิปที่เราเอาไปเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์นะฮะ
อ่า
แล้วแล้วมันยังขับไม่ค่อยมันเท่าไหร่ เราก็เลยจะเปลี่ยนล้อหลัง
ให้เป็น
ให้มัน drift ได้ แล้วมันจะถ่ายไปเลย
จริงเหรอแค่เปลี่ยนล้อแล้วมัน
เอาพี
drift ได้เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนล้อ แค่เอา พี วี ซี เว้ย เอา พีวี
อ่า
ซี ครอบเข้าไป ซึ่งซึ่งวันนี้เราจะพาบูมมานะครับคือหลังจากที่เรียกร้องกันมายาวนานว่าทำคลิปหนึ่งวัน
งั้น อ่า อ่าแล้ววันนี้บูมมันไม่ลำบากเหรอวะมึงพามันมา
คือคือคือคนน่ะอยากให้ผมมาพาบูมไปขับเจ็ตแต่ว่าเนื่องจากว่าผมชวนแล้วถามเต้ได้
อ่าใช่
มันไม่ไป มันไม่ยอมไป
<laughs> มันไม่ยอมไปอ่ะ
มันไม่ยอมไป ฉะนั้นวันนี้เราจะฝึกความลำบากมันนะฮะ โดยการที่เอามาซ้อนคันนี้ก่อน
อ่า
เริ่มจากเบาๆก่อน
อ่าเอาถูก
ซ้อมไว้ก่อน แล้วและรอบหน้าหลอกมัน
ไล่ step ไป อ่า
รอบหน้าหลอกมันว่าไปเที่ยว เรียกออกมาข้างนอกไหม
ก็ได้นะอ่าใช่
ดีเด
กำลังคุยกันอยู่ว่าเอาไงดี
<laughs> ทำไมทำตัวไม่ถูก
เออ
ตามตามมุมตามมุม
อ่ะ
ไปเร็วบูมถ่ายคลิปเร็ว ไปเร็วไปเร็วให้บูมเปิดช่อง
เออสวัสดีบูม
มันดีถ่ายคลิปแล้ว
เออเปิดช่องเลยเดี๋ยวเปิดช่องให้ด้วย
คลิปอะไร
กินข้าวก่อน ต้องกินข้าวกูว่ากินข้าวเลย
เออ
ครับก็คือจริงนัดบูมไว้ตั้งแต่เช้า
อ่านี่
แต่ว่าเราตื่นกันบ่าย
นี่ก็เช้าไงก็เช้าของเราคือบ่าย
รอ
เออเหรอ
แล้วให้มาทำไมก่อน
<laughs> มาเป็นกำลังใจอะ
วันนี้วันนี้จะพามาลำบาก ฝึกความลำบาก
พร้อมไหมพร้อมที่จะลำบากอะ
ผมจะให้บูมเติมพลังก่อน อันนี้คือคือเลล็อกซอส
ไหน
smoky barbecue นะฮะ
อืม
จับคู่กิน
จับคู่ด้วย
กับ ใช่ต้องจับคู่
กินกับอะไรอ่ะ
ไม่แล้วตะกี้ไอ้บูมมือกำลังจะถึงแล้วตะกี้
คือแบบ
<laughs> จับคู่กับเบอร์เกอร์ไก่
ให้ให้ดู
spicy นะครับ
อ่า
กินไม่ไม่กินให้กิน อันนี้คือให้กินใช่ให้เออให้เติมพลังก่อนเราจะขุนบูมให้อ้วน
อ๋อให้กินให้เติมพลัง
อุ้ย
อุ้ย
มีจุดประสงค์
อันนี้จุดประสงค์กินดิให้กินเออกินเลย
กินเลยเหรอ ไม่กินก็กินเลย
ตัวนี้จะแบบอื่นๆหน่อย
ทำไมนั่งกินตรงเนี้ยแบบกินตรงนี้เลยเหรอ
คนมันชอบเรียวๆไง
คือ
เราก็จะไป
เอากิน กินก็กินเลยเนาะ
แล้วก็กินเลยดิ นี่คือเรียวจัดๆเลยเนี่ย ก็ไหมคือเขาออกแบบมาให้กินเบอร์เกอร์ไก่ spicy คู่กับเลซอส smoky barbecue ครับ
นี่เบอร์เกอร์
ต้องกินคู่กัน
ต้องกินคู่กัน
อืม
คือเขาวิจัยมาแล้วอย่างนี้ว่ะว่าถ้ากินคู่กันอ่ะจะอร่อย
อืม
แปลกปะรสชาติเป็นไง
อืมดี อันเนี้ยนุ่มๆ แล้วก็ มีเลแบบกรอบๆเหมือนท็อปปิ้ง
อ่า เข้ากันอย่างน่าลงตัว
งงเลยอะ
เดี๋ยวลองหน่อย อืมกัดก็คำใหญ่เลย
<laughs>
ไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวโดนอีกแล้ว
เติมพลังก่อนทำงาน
ครับก็อันนี้หาซื้อได้แค่ในเซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะครับไปที่เราไปอธิบายบูมก่อนว่าวันนี้ต้องไปทำอะไรบ้าง
อืม มองหน้าทำไมวะ
君の虜にな
พูดไม่รู้เรื่อง
กลมกล่อม
วันนี้ คือปกติปกติบูมจะไม่ชอบแบบว่า adventure
อ่า
วันนี้เราจะไม่ไม่ของเรามันต้องมีก้าวแรก
ทำไม
ก้าวแรกของการ adventure
อืม
เอานี่เหรอ
เขาอยากดูเขาอยากดู adventure กันไงอันนี้พามาเบาๆก่อนแบบเรียนรู้
อ่ะวิ่งพูดดูหน้า <laughs> เป็นอะไร
ได้อย่างเงี้ย
หน้ามันเป็นอะไร
ไม่ adventure อะไรคือ ให้นั่งในนี้
โอ้โห
ไปไหน
ไม่ไม่คือคือคันเนี้ยคันเนี้ยไปสั่งประกอบมาคือล้อหลังอ่ะมันเอาไว้แบบเหมือนคลิปวิบากแค่คลิปวิบากนั้นยังไม่ไปเลย
เที่ยวรอบโลก ตะเอ่อตะกุย อ่ะ
เราก็เลยเอามาพื้นเรียบก่อน
อืม
ก็เลยจะเปลี่ยนล้อหลังให้มัน drift ได้แล้วบูมท้ออยู่ข้างหลัง
โอ้ drift เลยเหรอขับดีๆไม่ได้ต้อง drift ด้วย
ต้อง drift ดิขับดีๆก็ไม่ขับในวันนั้นอ่ะ
เออ
เอ้า คือคนคนชอบดูคลิปอะไรแบบว่า เร็วๆ
อืม
อืม
<laughs>
อืมเรียวอ่ะกูด้วย
อ่ะ
คือก่อนคือเราจะต้องวัดท่อ พี วี ซี นะ
ทำไมอ่ะ
วัดท่อพี
ถ้าวัด
วี ซี แล้วก็เอาลมออก
วัดทำไม อืม
แล้วก็ พี วี ซี เสียบเข้าไปแล้วก็เติมลม
ไม่แล้วมึงใช้อันเนี้ยวัดอะเหรอมันบรรทัดเนี่ยนะวัดล้อเหรอ
อืมใช่
คือมันชัวร์เหรอวะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเอามันบรรทัดไป เดินได้ประมาณฟุตหนึ่งพอดี
อืม
ไป
ได้แล้วเหรออันนี้คือมึงวัดเสร็จแล้วเหรอเนี่ยอันนี้มึงชัวร์ไม่ได้มึงถ่ายกันวะเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว นี่ไงเนี่ยดูดิเห็นปะ
อ่า
อันนี้คือหนึ่งฟุต
อืม
รู้เรื่องมันอ่ะ
ไม่รู้ว่าฟังอย่างเดียว
<laughs> อันนี้อันนี้ถ่ายอันนี้ถ่าย
อ๋อนี่ถ่ายอยู่อ่า
เออ
ใส่เสื้อก่อน
อ่าอ่าโชว์หน่อยดิอันนี้มีเสื้อช่องด้วย
เออแฟนคลับเขาทำมาให้
กูจะโดนทุบไม่ได้กูออกมาข้างไหนแล้วมึงเด็กไหนอย่างเงี้ย
เด็กช่าง
เออ
มือถอยชนรถไอ้บูมแล้วเนี่ย คือตอนนี้เราก็กำลังจะไปร้านท่อ พี วี ซี นะครับ
อ่า
ผมจะถ่ายให้ดูว่า เลียวที่สุดเป็นยังไงเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมงานอะไรเลยวันนี้
อืม
ครับก็เดี๋ยวบูมจะเปิดช่อง
อะไร
นะ
YouTube
ใช่ไหม
นี่
ใช่
ฝากไปเลยฝากไปเลยเพจด้วย
ก็ ฝากช่องด้วยนะครับ
ชื่อลิส
ชื่อช่องบูมกิตินนะครับชีวิตมันเป็นแค่ช่องสตรีมเมอร์
อ่า สตรีมเมอร์
สตรีมเมอร์นี่นะสตรีมเมอร์ จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม
เออ เห็นมันก่อนโหเล่นกันเป็นจริงเป็นจังเลยบูมอ่ะ
อย่าให้เล่า
อินกับ character ไปหน่อย
อย่าให้เล่าอย่าให้เล่าหนึ่งครับ
วู้
วุ้นน่าจะถึงละ
ถึงแล้ว
คือตอนคือตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าล้อเราจะใช้ได้หรือเปล่า
แล้วถ้าใช้ไม่ได้อ่ะ
ชิบหาย
<laughs> ง่ายว่ะ
ก็
ไม่ อ๋ออยากนั่งอยากนั่ง
ก็ไม่ได้นั่ง
ก็นั่งนั่งแต่ว่าไม่ต้องดิฟ
แล้วนั่ง
ครับโบมา ตอนนี้ผมลุ้นอยู่ว่ามันจะถึงฟุตหรือเปล่า
ขอคืนไง
แต่ว่าแต่ว่ายางเราแฟบปะวะ
ไม่ เรียงเราก็เต็มเลยนะ
ไม่หมายถึงว่าเราสูบออกอะ
สูบออกก็ได้
คือตอนนี้มันยี่สิบเอ็ด
มันมันคือไม่ได้ถึงครึ่งล้อของมึงอะ
ยี่สิบเอ็ดเซน แต่ว่าเราต้องการ
เออ
สามสิบแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้ายางแบนมันก็ได้เล็กกว่านี้เปล่าวะ
มันก็ใช่แหละ ข้างล่างเนี่ยใหญ่อะน่ะ
ไปถามเขาดีกว่า
เออ
กำลังหาอยู่ว่าจะได้ไหม
อยากนั่งไหม คือวันนี้มันมาทำมาลำบากอะปกติพาไปสบายอะพาไปเที่ยวใช่ไหมวันนี้ไม่ใช่
อืม ไม่ลำบากหรอก
พา พาไปเที่ยวพาไปเที่ยว
ไม่เดี๋ยวพาไปเที่ยวไงแต่ว่าต้องมาเขาเรียกว่าซ้อมก่อน
อ๋อ อ๋อ
ซ้อมมือนี้ใช่ไหมครับใหญ่จะเอาเส้นหนึ่งอะไรอ่ะคือตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันเล็กกว่าแต่ว่า
อ่า
เดี๋ยวเอาลมออก
อ่า
มันล้อมันก็น่าจะเล็กลง วันนี้ต้องได้นั่ง
ดี ดีแล้ว
ฝากดี
ดีแล้วที่พยายาม
<laughs> ดีแล้วที่พยายาม
เออ
ก็คือตอนนี้เรารอเขามาส่งนะครับคือสรุปให้ฟังว่าเขาบังคับขายสี่เมตร
ท่อยาวสี่เมตร
สี่เมตรคือแบบ สูงกว่าฟ้า
<laughs> นู่นอะ
ก็ก็ต้องเอาแต่ว่าประเด็นมันมีอยู่ว่า ประเด็น
เป็นอะไรมันเซ็งอะไรบูม
ไม่งงอ่ะเอาท่อมาแล้วเราก็ต้อง
อ่า
เอาอะไรมาหั่นนะเลื่อยปะ
คือคือตอนนี้กลัวอย่างหนึ่งว่าคือคือเราจะเอาเลื่อยมาหั่นใช่ป่ะแล้วก็สวมเข้าไปในนี้
อ่า
ทำได้เลยเหรอ
แต่ว่าสมมุติว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็ตัดท่อ พี วี ซี แบบแนวตั้งเลยมันจะได้แบบ
อ่า หลายคนอาจจะงงว่าทำไมมันถึงไม่ได้
ง้างได้ ก่อนไปเราวัดว่านี่ใช่ป่ะอันนี้มันประมาณสามสิบเซนละอะ
อ่า อ่า
แต่ว่าท่อที่เราซื้อมีขนาดแค่ยี่สิบเอ็ด
<coughs> ครึ่งหนึ่งของมัน
แต่ว่าถ้าเราเอาลมรถเอาโลล้อลมออก
อ่า มันก็ทำให้ล้อเล็กลง
ก็ก็ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ต้องลองผมก็เลยไม่รู้
อ๋อปาล์ม
ไม่บอกเป็นเมตรใช่ไหม
มา
ไม่เขามาครับมาครับขาย
งั้นเอาลงก่อน บูมเอาลงเลย
เอาให้เอาลงเลยเหรอ
คือดูนะถ้าเรา
ดูความเนี่ย
เราใช้เราใช้แค่นิดเดียว
ท่อมันขนาดนี้ฮะความเป็นจริงไงมันใช้แค่เนี้ยเนี่ยแค่ครอบเนี่ยเนี่ย
เออไม่เราจะแค่นี้แล้วเนี่ยเราจะ
เราใช้ง่าย ซื้อแบบเวอร์มาก
ไม่ใช่เขาบังคับขายทั้งอัน
ไปขอคนในหมู่บ้านไม่ได้เหรอเขามีอ่ะ
เออ
ไม่มีหรอก
ขอยายไป เฮ้ยเข้าไป
เออ
มือต้องอยู่ตรงนี้
เอามาเอาลุยเลย
เอามา
คืออย่างแรก อย่างแรกบูมต้องปล่อยลมอ่ะ
ปล่อยลมปล่อยไงเอ่ยเจาะ
เคยไหมสมัยตอนเรียนไง
อ่ะปล่อย ปล่อยลมอ่ะลองปล่อยลมดูไม่เคยเหรอแบบโกรธ
แบบไม่ชอบอาจารย์
ปล่อยรถ
ใครอ่ะ
คนไหน
จักรยาน
โกรธ
อะเออ
อย่างงี้หรอ
โกรธใครแล้วก็แบบ
ไม่ชอบอาจารย์คนไหนทำยังไง
ไปเอาล้อรถเขาออก
แค่หมุนจุดนี่เองเนี่ยไม่เอาเดี๋ยวกูดูโง่เร็ว
เออ <laughs>
เอาเร็ว
ไม่ก็แค่เอาเนี้ยจิ้มเข้าไป
เออว่าแล้วก็อย่างนี้แหละแต่แบบไม่อยากอย่างนี้นะ ทำเป็นไม่รู้เรื่องเลย
สุดยอด
สามสิบเดิม
สามสิบเท่าเดิมเหรอแสดงว่ามันมียางในแน่เลย อ่าเหมือนลมหมดแล้วด้วย ตอนนี้มันต้องการทำให้ล้อจากสามสิบเหลือยี่สิบ
ไม่รู้ว่าอยากจะดีฟ อยากจะดีฟขับดีๆไม่ได้
อยากจะดีฟอยากจะดีฟ คือตอนนี้ผมนึกออกอย่างหนึ่งครับ
อ่าเปลี่ยนล้อ
ก็คือเราเลื่อยฝั่งนี้ใช่ปะงั้นเราก็เลื่อยฝั่งนี้ด้วยแม้ได้ทางออกได้
มีเหตุผล
แต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่มันไม่ดิฟ
มันก็จะ
พอไหวนะ
แต่ว่าแขกๆก็ไม่เป็นไรเนี่ย โอ้โหอันนี้อุปกรณ์แม่งเยอะจริงว่ะ
โอ้
มีมีแขกแขกแล้วก็แตก
ก็ เดี๋ยวเราจะเลื่อยกันนะฮะคือมันน่าจะต้องใหญ่กว่าล้อใช่ป่ะก็สัก
อ่า สิบเจ็ดเออ
สิบเจ็ด
อ่า
นี่นะ
อืม
โหเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เออมัน
ไม่มึงมึงสอยไปก่อนหนึ่งทีฟืดเลย
ไม่โอ้จับให้ มันจะได้นิ่งๆ
นี่ไงไอ้บูมมีประโยชน์แล้ว
อ่ะ ไม่ทำจริงเหรอ
เรื่อยกว่าจะไม่คมมึงลองใช้เลื่อยดู
สุดยอด
ไม่ถึงข้างในเลยอะ
เหมือนกันปะ น่าจะแบบว่าลึกอยู่อะ
มันต้องอันนี้ดิอันนี้ฟันมันเล็กอะลองดู
หนักกว่าเดิมอีก
จะ มันมืดไหม
สู้ๆ
บันไลแล้วมึง กูว่ามันก็ได้นะ
ได้
ถ้าหลายๆคน
แล้วเนี่ยตักไปก่อนเลย
อ่ะ
อ่าบูมเป็นคนนะ
อ๋อต้องมีซีนนี้ด้วย
ก็มีสิทธิ์นี้ด้วย
จะมีสิ่งนี้ด้วยเหรอ
ต้องมีซีนนี้ด้วย
ไม่เป็นกล้องกว่า
รีบกลับบ้านเหรอ
โอเคครับผมตอนนี้ห้าโมงห้าโมงกว่าแล้วเย็นละไปดูความคืบหน้า
เย็นนะแอร์เย็น
เออข้างนอกร้อนนี่เข้ามานั่งเป็นชั่วโมงแล้วแล้วแบบว่าทางชั่วโมงเนี่ยนะได้ยินแต่เสียงข้างนอกอ่ะโคแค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 ไปดูมันดีกว่ามามามา เอออยู่ด้วยกันให้ความรู้มันเสร็จสักร้อยหรือยังวะ
กูว่าเพิ่งร้อนแรก
<laughs> กูเข้ามาตั้งนาน ก็ประมาณนี้แหละครับคือมันต้องการแบบว่าความลำบากอะพวกเนี้ยแล้วก็ปล่อยให้มันลำบากไป <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คุยกันใหญ่เลยมึงโอ้ยถ่ายรูปด้วย ไอ้บูมถ่ายรูปซุงด้วย เอาไปลงไหนวะ
ครับ
เป็นไงบ้างเพื่อน
เสร็จแล้ว
อันนี้คือเสร็จล้อแรกครับกูเข้าไปแบบนานมากข้างในโคตรเย็น
ใช่ ไม่แต่ว่าเลื่อยมาแล้วเลื่อยมาแล้วเดี๋ยว
ต้องเอาผิด
อืม
เร็วขึ้นเอามาดู
มา
มึงโหแม่งห่างไกลว่ะ
ต้องยกวะ
โอ้ไม่ได้ ต้องตัดอีก
รอ
กูไม่อยากอยู่ใกล้มันเลยวะจริงๆเป็นอะไร
ไม่เอาวะพวก
เป็นอะไร
ทำดีนะ
ระวังใบใบมีดนะ
เออ
เผื่อระยะ ไม่ได้แล้ว ต้องหันข้าง โอ้โห มาแล้วเหรอ
เห็นหน้าแล้วบอกไม่ถูกเลยอะ
ได้แหละ
โอ้โหไม่ได้
ใช่เหรอ
ไม่ได้แน่นอน หรือว่าเราแบบใช้วิถีชาวบ้านวะเราแบบว่าเทปกู
มึงดูดูขากูดิ เออแล้วถ้าใช้แล็กซีนอ่ะ
เราเอา เออแล็กซีนแปะเอาอะ
หรอ
ง่ายๆไม่ต้องหั่นด้วย
ทำไมไม่บอกแต่แรก
ไม่คือมันมันไม่งอเลยนะเว้ยไอเนี่ย
เออใช่
มันไม่งอเลย
มันมันครอบไม่ได้ไงเราก็เอาแล็กซีน
คือท่อบ้านบ้าน
เออ
ชอบปลาปลาบ้าน
มันไม่ค่อย
อ่ะผม
ดูเหมือนมันจะไม่งอเลยอะ
ไนกี้รุ่นใหม่สัตว์
เออ
ต้องบอกเขาเพราะว่า
เออแพนด้าสีออกอะไรเนี่ย
ทีหลังอะอย่าทำอย่างนี้เขาจะได้ไม่เหนื่อยเหมือนเรา
ไม่ไม่ไม่ทีหลังเดี๋ยวยาเขาเรียกว่าอะไร
อย่ารั้น
ยาใจเกเร
เอออย่าใจ
ยาใจเกเร วันแล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วครับ
เอออย่าฝืนมัน
อืมอย่าพยายามอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยฟรีเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไป อย่าพยายาม
จำไว้นะครับ อย่าพยายาม
ได้นั่งอยู่แล้วได้นั่งอยู่แล้ว โอ้ไม่ได้วะไม่ได้เลย
เออใช่
หรือถ้าใครมีวิธีก็ลองคอมเมนต์
ไม่เนี่ยเดี๋ยวเอาแล็กซีนพันเลย
อืม
ครับ
หลังจากที่คน อะไรวะ
ฝนจะตก
อืม
คนเราเรียนรู้จากการผิดพลาดเสมอใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยมัน
เปลืองมากเลยอะ
ไม่มีใครโง่ขนาดนี้แหละว่ามีเราแหละ
ไม่มีใคร
โอ้ และคนที่ทำเป็นมันก็คงคิดอะพวกมึงทำอะไรกันอยู่
เออ
<laughs>
ครับ เสร็จแล้ว
อันนี้คือสภาพที่เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
มึงซื้อทำไมเนี่ยท่อเนี่ยเนี่ยมึงซื้อทำไมเนี่ย
สภาพกูสภาพรถ
บูมเป็นไงบ้าง บูมคิดว่าวันนี้ดิบได้ปะ
ดิบได้จากที่ดูเอาไอเนี่ยสกอตเทปมาพัน
เหรอ อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แล็กซีนอะ
เออเออแล็กซีนอ่ะ
เออ
มันก็มีความเลื่อนอยู่แบบยืดหยุ่น
ใช่เหรอ
นี่นี่ไม่เคยลองเหมือนกันแต่คิดว่ามันน่าจะทำให้แหกโค้งได้ก็คือน่าจะแบบ
คอนเซ็ปต์วันนี้คือต้องแหกโค้งเหรอ
ต้องดิฟ
ต้องดิฟ
อืมให้เขาไปเลย
อยากทำไหมอยากทำไหม
เอาจริงเขาชอบแบบสบายสบายมากกว่า
เออ
เห็นไหมเราว่ามันต้องฝึกไง
คือแบบ ฝึกอันตรายเนี่ย
อืม ฝึกอันตราย
แผลเต็มตัวหมดแล้วตอนเนี้ยไม่รู้จะแบบยังไง
ก็ล่าสุดอะไรนะท่ออะไรนะบูมท่อ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
นะ อะไรไม่ใช่นี่เนี่ยแผลมันเต็มตัวหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่อยากมีแผล
เออ
อ่ะ
เติมพลังก่อนครับคืออันนี้มีเลรสเกลือและพริกไทยดำ
อ่ะ
มา
กินโค
กินคู่กับไข่ต้ม
โอ้โห ช่วยเพิ่มพลัง
เขาบอกจริงเหรอไหนขอดูได้ข้างๆขอดูข้าง
เลเขา matching กันมา
เหรอ
ๆอ่าอยู่นี่
อ๋อนี่อย่างนี้เลย
ใช่
อ่า
เลเลเขาจับ matching กันมาว่าให้กินคู่กันแกะให้หน่อย
อืม
กินเลย
ลอง
เขาบอกกินคู่กัน
ทำหน้า อืม
คือมันต้องกินคู่กันนะผมจะลองให้
อืม
เป็นไงได้ปะ
มึงกินไข่ต้มได้เปลืองมากอะกูบอกเลย <laughs> มาถึงมึงจะเต็มอะ
รอกินแบบเนี้ยดีแล้ว
จริงเหรอ เป็นไงบ้างรสชาติ
เข้ากันไหม
อร่อยเหรอ
อืม
ไหนลองเนี้ย
ไม่ไงเขามีอยู่หยิบเลยแล้วก็ประกบไข่ต้มแล้วก็กินคู่กัน
อ่า
รีวิวตามจริง
อืม
มึงกินอะไรอยู่เดี๋ยวมึงคิดนานขนาดนั้นนะ
ไม่คิดอยู่ว่ามันก็ดูกินข้าวกันได้นะ
เออ
เข้ากันได้ดีเลยอะ
อืม เป็นสูตรเขาเป็นสูตรเขาแปลกอันนี้แปลกจริง
ลอง
ลองไหม
เอาเลยเอาเลย
มันแบบว่าเพิ่มโปรตีนเพิ่มพลัง
เนี่ย ก็กิน
ไม่คือมันอย่างว่ามันไม่ต้องจิ้มซอสเลยเว้ย
อืม
อืมก็แบบ
ไม่เลี่ยนด้วยเนี่ยมันอยากกินแบบกะเล
ไข่มันไม่เลี่ยนอยู่แล้ว
รอ
อืมคือกินไข่แล้วเลี่ยนเหรอ
อ๋อปกติกินสุกไงไม่กินดิบไม่กินแบบว่า
มันพูดอะไรของมัน
งงปะ
เออ
มันเข้าใจปะ
มึงเออไม่รู้
ก็อย่าลืมนะครับเลล็อกรสเกลือและพริกไทยดำแล้วก็คู่กับไข่ต้มที่เรากินไปแล้วนี่
รส
อ่า
อ่า
ซื้อจับคู่เหมือนกันนะครับยี่สิบห้าบาทซื้อได้ที่เซเว่
อืม
เซเว่นอีเลฟเว่น
นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะครับ
อืมเพิ่มพลังแล้ว
กูเหนื่อยมากเลยจริงๆอยากนอนพักอยากอาบน้ำและนอนพักก็ถึงขั้นทดสอบ
เอา
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวบันทึกผลไปบูมซ้อนเจอกันเพื่อนๆ
มันก็
เจอกันเพื่อน กด GoPro ยัง
ไปหน้าปากซอยครับเท่าไหร่ครับ
นี่ไปหน้าปากซอยเท่าไหร่ครับ
ปากมันดีวะ
มันแบบ
เออ
แก๊ป
ปากมันดีวะ
แก๊ปโอเค
<laughs>
เลอะได้แล้ว
ไปไงวะ
เกียร์กดลงไป
โอ้โอ้ทรงทรงทรงไม่มีที่เกาะเนาะ
โกโปรกดยัง
กด GoPro ได้ เช็คเช็คด้วย
ไปไงวะ
ไม่เนี่ย ไม่ได้ใส่
อ๋อ โอเค
อ่า
โอเค โอเค เป็นแล้ว
ไม่ลงแล้ว
ไม่รู้ มันต้องเข้าทางวิบาก เราถึงจะรู้
โอเค
อ้าว
ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> จบแล้ว
ไม่ดับวะ
เฮ้ยแป๊บนึง
อ้าว
โอเค อีกรอบหนึ่ง เอาละครับศตาวินกลางช่าง หน้ากล่อมไปเลย หน้าดูเซ็งไปเลยอ่ะ
อดมันเลย ขึ้นมาไอ้หนู อ่าได้แล้ว
อืมได้
<laughs> เพราะความสนุกอยู่ตรงนี้เว้ย เชื่อป่ะเนี่ยความสนุกอยู่ตรงนี้
อะไรนะ อ๋อตรงนี้เหรอ
ความสนุกอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก
ก็จบคอตายแล้วนะครับ
เอ้ย มันต้องดิฟตรงเมื่อกี้ อย่างงี้มันดิฟไม่ได้ไง
ไม่
อย่างงี้มันดิฟไม่ได้บูม
ไม่ไม่ไม่อีกรอบเหรอ
เออต้องท้ายต้องท้าย เออ ดีเพื่อน
เป็นไงมั่ง
อ๋อ
เป็นไงมั่งบูม
ดี
มึงดูยากดิ
ดีนี่คือ
สนุก
แล้วล้อมไปไปลงที่ไหนมาเนี่ย
เนี่ย พาบูมพาบูมเข้าออฟโรดไงคือ
อ๋อ
มันต้องมีหนึ่งเริ่มแบบว่าเบเบก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาไปสนามใหญ่เลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวเราจะ
อืม อ่า
เฮ้ย
ต้องไปแบบเพื่อนนะคนเขาเขียนมาเยอะ บอกว่าอยากดูพี่บูมนั่งเจ็ต
ไปไหน
ขับเจ็ตสกีอย่างเงี้ย
ครับ
ดำน้ำไหมดำน้ำ
ดำน้ำไหม
ได้
ให้เลือกให้เลือก
ดำน้ำกับเจ็ตสกี
ดำน้ำ
เออเดี๋ยวถูกต้องทำ
มีมีใบเหรอมีใบเหรอ
อืม ไม่มีต้องไปนี่ไป
อ๋อเรียนปะ
ไปเรียนเปล่า
อืม
จะได้ดำน้ำด้วยกัน
อ่าอ่าอ่ามันพูดแล้วนะ
เรียนจะไปเรียน
เออ
เจอกัน
ครับอย่าไปเรียนก็รอ
กูก็ไปเรียนอยู่รอบเดียวเฮียโควิดปิดยังไม่ได้เรียนอีกเลย
<laughs>
ใช่โควิดจะรอหมดโควิด
เออเนี่ยเราจะได้ไปดำน้ำด้วยกัน
เออพอดำน้ำมาดำเป็นตี้
ครับ
เออโอ้โหมันแน่เลย
อืม
พอดำน้ำเสร็จขึ้นมายัดแมงขับ
ครับ
<laughs> ไม่แล้วเราสรุปเป็นไงเนี่ยมันตกลงมัน drift ไหมกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อ๋อผลการทดลองเหรอเออคือมันเป็นดิฟในหญ้า
drift แล้วมึงปัดเลยปะ
ปัดเข้าไปแล้วพูดแล้วก็
<laughs> แล้วเดี๋ยวหน้ามึงเป็นอะไร
ขับแบบไม่เผื่อว่ามีใครนั่งอยู่ข้างหลังเลย
เออ
<laughs>
ไม่ก็ต้อง
แล้วมันไม่มี belt อ่ะมันก็ต้องเกาะ
เอาอะไรไปมีเบล
เกาะก็ไม่รู้จะเกาะอะไร
มันมันมีแล้ว
มาม่าเบล
belt
โอเคครับ ครับก็
ครับโอ้โหมาเต็ม
ไม่ฝากไงฝาก product
อ๋อ ฝากนี้ด้วยนะครับ
นี่อ่าเอาดิเอาดิอ่ะ
นี่ ฝากนี้ด้วยนะครับเลรสเกลือและพริกไทยดำทานคู่กับไข่ต้มกิน
โชว์หน่อย นี่
นี่
คู่กันแล้วอร่อยมาก
นี่นี่อ่ะถือด้วยถือด้วยเออ
ลงตัวนี่นะครับ
เอ้ยแต่มันอร่อยจริงๆนะเพราะว่าอันเนี้ยรสชาติเหมือนกินสเต็กอะ
ใช่
แบบเกลือพริกไทยดำอะ
ใช่ครับ
อันนี้เลล็อกซอสรส smoky barbecue นะครับ
รสซอส
<laughs> ซอสรส
ลงเนี่ยด่าไว้เยอะไงล้อไว้เยอะไงเป็นไง
เลล็อกรสเลล็อกรสซอส smoky barbecue นะครับคู่กับไก่ spicy นะครับก็ฝากโปรโมชั่นนะครับถึงเลสองรสนี้คู่กับไข่ต้มนี้นะครับรสไหนก็ได้รสใดรสหนึ่ง
ครับ อืม
พร้อมกับไข่ต้มนะครับราคายี่สิบห้าบาทอีกอันนึงนะครับรสใดก็ได้สองซองนะครับในราคายี่สิบห้าบาทสองรสนี้ก็คือจับคู่โปรโมชั่นแต่ว่าถ้าให้แนะนำก็คือกินเป็นคู่ตามที่เขาบอก
อืม อืม นี่มันจะมีบอกอยู่ในหน้าซองเลย
อ่าใช่อันนี้ก็จะคู่กันนี้สีก็จะคล้ายๆกัน
เบอร์เกอร์ไก่ spicy
ครับหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นครับโปรโมชั่นมีถึงวันที่ยี่สิบสามกันยายนนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ อ่า
ก็รีบๆไปลองกันได้
เลย
จับคู่แล้วลดราคาครับก็คลิปต่อไปก็อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นะฮะ
อ่า
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้บูมไปเลือก
ระหว่าง
ไม่ใช่บูมไม่ได้เลือกแล้วบูมบอกแล้วว่าจะเรียนดำน้ำ
ดำน้ำอ่า
เจอกัน
เดี๋ยวพาบูมไปดำน้ำ
โอเคครับฝากปิดคลิปด้วย
โอเคครับเจอกันก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ก็
เราจะต้องไปขายยา
<laughs>
อย่าอะไรนะ
ยา
ฝากกดไลค์ปิดช่อง
ใช่ใช่พี่
ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครไม่ชอบก็
ยายา ยา
dislike
dislike ด้วยนะครับ
ยา
โอเคครับบ๊ายบาย
ยา
เจ็ดโมงเช้าแล้วฉันก็ยังลุกไม่ไหว เหมือนขาดอะไรทำไมฉันดูไม่